สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ไปหามาให้แล้วเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ตัวบิลตัวอันดับอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวนะคะกับโปรเจกต์ซีรีส์หลายๆเรื่องในตอนนี้แล้วก็ศิลปินในหลายท่านนั้นแม้กระทั่งผู้จัดอย่างอี้เจิ้งอะไรเงี้ยก็ออกมาฟาดงวงฟาดงานะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของอันดับแล้วก็ที่เราเข้าใจว่ามันเรียกว่าบิวบิวนั่นแหละค่ะที่จีนทำไมมันเกิดสงครามนี้ขึ้นมาในตอนนี้อย่างหนักเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมีนะคะบล็อกเกอร์กูรูบันเทิงของจีนนะคะจาก Sohu Entertainment เขาลงข้อความไว้นะคะว่าเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะซีรีส์อย่างล่าสุดที่มีเรื่องราวของการถกเถียงกันดุเดือดบนโลกอินเทอร์เน็ตก็คือโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องเฉียวฉู่เรื่องนี้ได้ประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็มีเฉินตู่หลิงแล้วก็มีโจอี้หรันด้วยซึ่งก็ได้จัดอันดับนะคะ ตามลำดับเดียวกันตามตัวอักษรตัวแรกของแซ่ค่ะของนามสกุลซึ่งทางทีมงานรีบประกาศก่อนเลยนะคะจากนั้นก็มีจำนวนแฟนๆมากมายนะคะออกมาแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ย คือออกมา แบบไม่ยังไงดีล่ะคือออกมาบอกว่าเห็นด้วยบ้างนะคะแล้วก็ไม่เห็นด้วยบ้างแต่อย่างไรก็ตามเมื่อทางฝ่ายผลิตเขาชี้แจงแบบนี้แล้วว่าก็เรียงตามแซ่ไงตัว C เฉินตู่หลิงมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โจอี้หลานแต่ว่าภาษาจีนมันจะเป็นตัวอะไรมาก่อนไหมเดี๋ยวให้เพื่อนๆที่เก่งจีนมาบอกแอดวานด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แน่นอนเฉินตู่หลิงของพวกเราก็ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยโจอี้หลานแต่จริงๆแล้วทั้งคู่เขาก็มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ถ้ามองจริงๆแล้วนะคะก็คือโจอี้หลันเนี่ยมีฐานแฟนคลับแน่นกว่าคุณเฉินตู่หลิงอีกนะสำหรับในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดวานนะคะแต่ว่าในเมื่อฝ่ายผลิตเขาประกาศแล้วก็ดีก็เป็นการ clear cut ชัดเจนไปนะคะทีนี้มีแฟนๆบางกลุ่มก็คิดว่าเฉียวฉู่เนี่ยเป็นละครที่ตามนวนิยายต้นฉบับแล้วนางเอกมีความแข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกจะมีฉากเยอะมากๆถ้าอิงตามนิยายแต่ว่าในบทซีรีส์เราไม่รู้ดังนั้นก็สมควรแล้วที่เฉินตู่หลิงนั้นจะต้องแบบเปิดชื่อมาเป็นคนแรกซึ่งก็จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดนะคะเกี่ยวกับข้อพิพาทในการจัดอันดับค่ะนี่ขนาดประกาศว่าจัดตามตัวอักษรนะคะทีนี้บล็อกเกอร์เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเองนะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันที่เกมการจัดอันดับนะคะในอุตสาหกรรมละครแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยค่อยๆพัฒนาจนมาถึงณเวลาปัจจุบันซึ่งเป็นหัวข้อที่สามารถทำให้คนตื่นตาตื่นใจแล้วก็ถกเถียงกันได้ในทุกๆโปรเจกต์ในตอนนี้การโต้เถียงที่ยาวนานเนี่ยในช่วงนี้เกี่ยวกับนะคะความเป็นเจ้าของอันดับ1บิว1นั่นเองไม่เพียงแต่สะท้อนถึงลักษณะเฉพาะของตลาดในยุคเศรษฐกิจที่มีเขาเรียกว่าอะไรใช้ แรงขับเคลื่อนจากแฟนคลับเท่านั้นแต่ว่ายังสะท้อนถึงการพิจารณานะคะ2ประเด็นของตลาดละครแล้วก็ภาพยนตร์ในปัจจุบันด้วยเกี่ยวกับนะคะมูลค่าเชิงพาณิชย์ของศิลปินนักแสดงแล้วก็สิทธิ์ในการพูดถึงผลงานอีกด้วยซึ่งวงจรอุบาทนะคะของการโต้แย้งในเรื่องของการจัดอันดับตอนนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเลยระบบการจัดอันดับเป็นนกลไกที่อุตสาหกรรมนะคะทั้งภาพยนตร์และก็ละครของญี่ปุ่นนั้นเคยใช้ในการกำหนดความรับผิดชอบของนักแสดงนำแต่กลับถูกละเลยนะคะในผืนดินของอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศจีนในฐานะมาตรฐานในการวัดมูลค่าเชิงพาณิชย์ของศิลปินนะคะคือตอนนี้อันนี้น่าสนใจเนาะเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะเขาก็มีนะระบบการจัดอันดับแต่ว่าใครที่มีชื่อขึ้นก่อนคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบนะคะอย่างบทบาทที่หนักๆในเรื่องนั้นๆก็คือชัดเจนเนาะ ของนักแสดงนำแต่ว่าที่จีนไม่ใช่ที่จีนตอนนี้กำลังจัดกันในฐานของการวัดมูลค่าเชิงการตลาดเชิงพาณิชย์ของศิลปินอ่ะต่อนะคะในบทความยังบอกอีกว่าในยุคแรกของความบันเทิงในจีนเนี่ยไม่มีตรรกะการจัดอันดับที่ชัดเจนในการจัดอันดับด้วยการมาถึงของยุคแห่งการจราจรแบบนี้ก็คือแฟนคลับแล้วก็เหล่าเขาเรียกว่าอะไรความนิยมชมชอบการฉีกอันดับก็ค่อยๆกลายเป็นสนามรบของเกมการจราจรขึ้นมา ในตอนนั้นนะคะก็มีหลายๆเรื่องเลยอย่างเช่นของลู่หานแล้วก็จิงโปหลันซึ่งพวกเขาก็อย่างลู่หานก็เป็นแบบไอดอลเข้ามาก่อนใช่ไหมร้องเพลงด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องบันทึกปิ่นนะคะซึ่งตอนนั้นก็ลงชื่อเป็นหยางจือแล้วก็คริสวูก็อีกแล้วคริสวูก็มาจากการจราจรที่คับคั่งจากงานเพลงงานคอนเสิร์ตของเขานั่นเองได้จุดชนวนนะคะสงครามแฟนคลับโดยตรงเลยก็ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มการฉีกอันดับละครในประเทศก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็กล่าวนะคะอาจกล่าวได้ว่าพื้นที่ละครไอดอลโบราณเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือมีการโต้เถียงจนถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะที่สุดวิธีการแข่งขันเพื่อจัดอันดับก็หลากหลายเช่นกันลำดับของชื่อบนโปสเตอร์คำบรรยายเปิดแล้วก็รายละเอียดของสำเนาส่งเสริมการขายล้วนบ่งบอกถึงการแข่งขันทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะซีรีส์เรื่อง The Outstanding ละครเรื่องนี้ได้ประกาศรายชื่อนักแสดงนำอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้ใช้ระบบการจัดอันดับแบบเท่าเทียมกันเป็นครั้งแรกหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการว่านักแสดงนำทั้งสองคนเนี่ยได้เซ็นสัญญาแล้วก็อยู่ในรายชื่อแล้วความขัดแย้งระหว่างกลุ่มแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายนะคะเกี่ยวกับว่าใครควรเป็นคนแรกก็ยังคงทวี ความรุนแรงเรื่อยๆ ในเวลาเพียงแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น ปริมาณของการอ่านนะคะ หัวข้อที่เกี่ยวข้องเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาราแสดงนำใน The Outstanding นะคะ ก็ 800 ล้านครั้งกันเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่ได้คำค้นหายอดนิยมมากกว่านะคะ ก็มากกว่านั่นแหละกี่ร้อยล้านครั้งก็ว่าไปเยอะแยะเลย มีแฮชแท็กอะไรต่างๆด้วยนะคะ ยังมีแฟนๆจำนวนมากเข้าไปร่วมเปลี่ยนนะคะ เป็นเหมือนกับ 1 คนมีหลายๆ Account อ่ะ เป็น Account อวตาร เข้าไปจัดการเคลียร์โฮมเพจเว่ยโปเพื่อประท้วงด้วย แล้วก็ทำให้หัวข้อเรื่องราวของการจากไปของแฟนๆกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ดุเดือดในรายการบันเทิงนั่นเองค่ะ ก็กดกันเนาะ พอกดกันปุ๊บก็ไม่ไปสนับสนุนศิลปินอีกท่านหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอันที่จริงแล้วนะคะ ในกรณีของ The Outstanding นั้นก็ไม่ใช่ข้อพิพาทในการจัดอันดับครั้งแรกในปีนี้ ทันทีที่การถ่ายทำนะคะ เรื่องไอ้นั่นนะคะ เรื่องที่โฮหมิงฮาวแสดงคู่กับกูลี่นาจานะคะ เกี่ยวกับว่าใครควรจะเป็นบิวหนึ่ง ใครควรจะปรากฏชื่อเป็นคนแรก ก็กลายมาเป็นนะคะ การค้นหายอดนิยมก่อนหน้านี้ แล้วก็มีเรื่องนะคะ Chasing Jade ค่ะมาแล้วค่ะ จางหลิงเฮ่อกับเถียนซีเหวยนะคะ ร่วมแสดงด้วยกันสำหรับทีมละครก็หลีกเลี่ยงปัญหาการจัดอันดับแบบเดิมๆได้อย่างชาญฉลาดนะคะ ด้วยรูปแบบการประชาสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์เช่นวิดีโอสั้นนะคะ แบบโต้ตอบกัน2คน แล้วก็มีต่อมาละครเทพนิยายนะคะ เรื่อง เย่หลินฉีจี เรื่องนี้ได้บรรทัดฐานใหม่นะคะ สร้างใหม่เลยในอุตสาหกรรมบันเทิง นำแบบจำลองที่ก้าวล้ำของนักแสดงนำ4คนค่ะ ได้แก่จูจิงอี้นะคะ เจิ้งซุนซี เฉินตูหลิง แล้วก็เถียนเจียรุ่ย เอาขึ้นมาเลยพร้อมๆกัน 4 คนใช้เป็นครั้งแรกเลย ละครเมืองเรื่องนะคะ จาฉี เรื่องนี้จุดชนวนกระแสเนื่องจากปัญหาการจัดอันดับก่อนการถ่ายทำค่ะ กลุ่มแฟนคลับของคุณเฉินชิงฉีนะคะ แล้วก็คุณลู่อี้เสี่ยวก็เริ่มแบบโอ้โหดุเดือดเลยนะคะ ว่าใครควรจะมาเป็นบิว1บิว2ใครควรจะนำนั่นเองค่ะ อันดับ1 อันดับ2นะคะ ทะเลาะกันทุกเรื่องในตอนนี้ค่ะ เอาง่ายๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเห็นว่ามีคลื่นสึนามินะคะ ของความคิดเห็นสาธารณะที่เกิดขึ้นจากการจัดอันดับนี่แหละ แล้วก็ลายเซ็นของนักแสดงไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติที่ละเอียดอ่อนของอุตสาหกรรม ต่อการจัดอันดับนักแสดงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมการจัดอันดับที่ยาวนานนะคะ ในอุตสาหกรรมบันเทิงอีกด้วยเหตุใดนักแสดงทีมงานแล้วก็แฟนๆจึงมักจะก่อให้เกิดความขัดแย้งเนื่องจากการจัดอันดับผลงานของพวกเขาเหล่านี้ก็เพราะว่าในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายเขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินการตามปริมาณ เขาวัดแค่ปริมาณการเข้าชมแล้วก็โมเดลเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งวัดจากฐานแฟนคลับค่ะเพื่อนๆ เอาล่ะ แฟนใครเสียงดังก็มีโอกาสแล้วนะคะ จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนปัจจุบันเนี่ย เมื่อศิลปินนั้นเซ็นสัญญานะคะ การจราจรระดับ นะคะระดับต่อไปเนี้ยบิลต่างๆจะมีความสำคัญยิ่งกว่าค่าตอบแทนนะคะที่ได้จากซีรีส์ด้วยซ้ำไป เนื่องจากระดับนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับราคาการรับรองนะคะเชิงพาณิชย์ที่ตามมาการเอียงนะคะการลำเอียงการอะไรก็ตามของทรัพยากรแล้วก็สถานะของอุตสาหกรรมบันเทิงของศิลปินเหล่านั้นนะคะซึ่งณจุดนี้มันกลายเป็นแบบเหมือนโรคเรื้อรังเขาก็เลยเรียกว่าเป็นมะเร็งอันดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะในสภาพแวดล้อมทางการตลาดที่ถูกครอบงำโดยการดำเนินการตามปริมาณการเข้าชมแล้วก็เศรษฐกิจของแฟนๆเนี่ยก็อันดับนะคะก็ได้กลายมาเป็นมาตรฐานในการวัดมูลค่าเชิงพาณิชย์ของศิลปินอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วก็เบื้องหลังการฉีกขาดของห่วงโซ่อุตสาหกรรมบันเทิงที่ใช้อันดับเป็นตัวผลักดันนะคะมันเกิดขึ้นนะคะจากสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่3ประการ 1 ก็คือการคำนวณทุนนะคะต้นทุนภายใต้กฎการจัดอันดับนะคะอันดับ1ก็คือค่ะความสามารถในการแสดงละครให้มีเขาเรียกว่าผลตอบแทนเข้ามานะคะกับเรื่องนี้มากที่สุดแพลตฟอร์มนะคะใช้การจัดอันดับเพื่อดึงดูดผู้มาซื้อโฆษณาค่ะแล้วก็ระบบการคัดเลือกนักแสดงด้วย AI ที่พัฒนาโดยแพลตฟอร์มได้รวมตัวบ่งชี้นะคะกว่า200ตัวขึ้นด้วยมาคือเช่นปริมาณการโต้ตอบของศิลปินบนเว่ยป๋อก็เอามาคำนวณด้วยการจัดอันดับหัวข้อเด่นก็เอามาคำนวณด้วยเข้าไปในระบบประเมินอันดับนะคะกฎการจัดอันดับนี้บังคับให้ผู้ผลิตค่ะมอบอำนาจในการตัดสินใจคัดเลือกนักแสดงตรรกะโฆษณาของผู้โฆษณายังทำให้ความเชื่อของเรื่องอันดับนั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยในระหว่างการออกอากาศนะคะของThe Long Ballad เพื่อนๆจำได้ไหมแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งนะคะคือเขาสนับสนุนดิลบาของพวกเราสุดๆก็มาเลยค่ะส่งผลให้มีการจัดการวางโฆษณาอะไรต่างๆคือเรื่องนั้นก็มูลค่าสูงมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีดิลบาแสดงเป็นนางเอกอยู่นั่นเองแล้วหลังจากนั้นก็มีนะคะประการที่2ก็คือมันเป็นเกมของทางบริษัทเอเจนซี่ของผู้ที่ดูแลดาราเองด้วยเรื่องของการเรียกค่าเขาเรียกอะไรค่าตัวในการถ่ายทำซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องการจ่ายเงินการดูแลนะคะแล้วก็ตำแหน่งพรมแดงต่างๆล้วนเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับการจัดอันดับและแม้แต่กฎที่ไม่ได้พูดออกมาว่าอันดับ2ทนเรตติ้งไม่ไหวก็ได้ถูกนำมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันการแข่งขันนะคะเพื่อการจัดอันดับนั้นได้ก้าวข้ามไปไกลเกินกว่าการจัดอันดับแบบง่ายๆที่แบบมันจะเกิดขึ้นในตอนที่เซ็นสัญญาแล้วนะคะมันมีมากกว่านั้นทีมงานนะคะของอย่างทีมนางเอกรุ่น85บางคนระบุชัดเจนเลยค่ะในพื้นที่ว่าการที่จะร่วมงานนี้นะคะเขามีสเปคไว้ก็คือเขาไม่ได้บอกชื่อนะแต่เป็นนางเอกรุ่น85คนหนึ่งในสัญญาระบุไว้เลยว่าพื้นที่ห้องพักห้องแต่งตัวนะคะที่บริเวณกองถ่ายจะต้องมีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอ้ขนาดนี้เลย แล้วก็ลงรายละเอียดสัญญานะคะของนักแสดงคือบางคนสามารถจะเลือกพระเอกได้เพื่อนๆ นั่นก็คือนางเอกในรุ่น 85 นะเพื่อนๆ คือเธอก็รุ่น 85 มีใครอ่ะก็มีอย่างมี่ไงแล้วก็มีเจ้าลี่อิงนะคะนั่นรุ่น 85 ตัวอย่างนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใช่2คนนี้หรือเปล่าซึ่งในสัญญาจะมีระบุไว้ด้วยนะคะว่าความกว้างของห้องนั้นห้องนี้จะต้องเท่าไหร่แล้วก็มีเรื่องราวของการแบบต้องให้นางเอกพิจารณาในเรื่องของพระเอกด้วยอะไรด้วยก็ว่าไปแล้วก็นอกจากนี้นะคะแม่นยำไปจนถึงถ้าต้องไปออกงานอีเวนต์นะคะหรือว่าไปเดินพรมแดงเนี่ยก็คือจะมีเวลากำหนดว่าจะอยู่บนพรมแดงเป็นช่วงเวลากี่วินาทีหรือกี่นาทีมีระบุขนาดนี้เลยนะคะนี่เป็นการแข่งขันที่เป็นเนื้อความลับที่อยู่ใน contract ที่อยู่ในสัญญานั่นเองค่ะแล้วก็กรณีที่มีดาราเคยโดนนั่นก็คือคุณหยางจือของพวกเราเคยโดนคือช่วงที่เธอเข้ามาในวงการเนาะช่วงนั้นที่ได้เป็นดาราที่คนเพิ่งจะจำเธอได้จากเรื่องมัทุรสหวานล้ำนะคะก็ยังคงเป็นน้องใหม่นางเอกหน้าใหม่อยู่นะคะเธอโดนจำกัดทุกอย่างเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเดินหรืออะไรเงี้ยคือจะต้องต่อท้ายดาราท่านนั้นท่านนั้นท่านนั้นนะคะก็มีข่าวตอนนั้นก็ค้นหากันอย่างร้อนแรงเลย ก็เป็นหยางจือก็เคยโดนมาแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็มีหลายๆท่านอย่างคุณเฉิงอี้ของพวกเราก็เคยโดนในเรื่องที่เคย ในงานเปิดกล้องเนาะเปิดกล้องแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของกระบี่เทพสังหารนะคะซึ่งขนาดคือผู้จัดไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่มีดตัดคงตัดเค้กก็แบบผ่านเขาไปเฉยเลย ผ่านเฉิงอี้ของพวกเราไปเฉยเลยนะคะแต่ว่าก็เจ้าลี่อิงก็บอกจับกับเราก็ได้นะคะเขาก็มีความเป็นเจียเจียก็แบบอยู่ใกล้ๆกันเนาะมาจับกับพี่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็มี บอกว่าหน้าใหม่ก็โดนกันทุกคนนะคะอย่างจือเองก็เคยโดนตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าเธอไม่โดนแล้วตอนนี้อย่างจือเธอสามารถจะเลือกพระเอกได้ด้วยซ้ำไปนะคะอย่างจือรุ่น 90 นะเพื่อนๆเอาละค่ะก็ถือได้ว่านะคะการ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะคือเหมือนกับเอเจนซี่ก็สู้ต้องสู้เพื่อศิลปินของพวกเขาสุดๆเพราะมันหมายถึงเม็ดเงินเพื่อนๆถ้าศิลปินของเขาได้อยู่อันดับหนึ่งหรือว่าบิลหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถจะแบบเลือกแล้วก็มีข้อตกลงได้เยอะในสัญญานั่นเองเรียกร้องได้เยอะก็เหมือนที่ยายป้าอีเจิ้งกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะมี2เรื่องแล้วเพื่อนๆเบื่อนางมากเลยนะคะอ่ะมาที่ประการที่3นะคะนั่นก็คือเขาบอกว่าด้วย เรื่องราวของแฟนคลับเรื่องราวของแฟนคลับตัวนี้นะคะแฟนคลับนี่เป็นเรื่องราวที่มีทั้งสามารถช่วยในเชิงสร้างสรรค์ก็คือการเพิ่มขึ้นของการเป็นบิวหนึ่งได้ของศิลปินหรือว่าจะเป็นการระงับบิวได้ด้วยนะคะเพราะว่าเสียงเยอะเสียงเยอะยิ่งมีสิทธิ์ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะจุดนี้มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียเยอะกว่าเขาบอกเนาะเพราะว่าแฟนคลับคือมาจากต่างที่ต่างทางความนึกคิดก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วแฟนคลับจะมีความจมลึกความเขาเรียกว่า คลั่งไคล้หลงไหลในตัวศิลปินของเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะระยะเวลานานไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แม้กระทั่งมันถึงยุคเสื่อมลงของสถานะไอดอลหรือว่าของดาราที่เหล่าแฟนคลับบางกลุ่มนั้นแบบเชียร์อยู่อะไรเงี้ย พวกเขาก็ไม่สนใจ คือพวกเขาก็จะแบบสร้างเรื่องสร้างราวทะเลาะนะคะ อยู่บนแพลตฟอร์ม Now ปัจจุบันก็เป็นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ ก็อยู่ในนั้น โดยที่ไม่ดูโลกเลย ไม่ดูข้างๆเคียงว่าดาราท่านใดทำผลงานอะไรบ้าง มูลค่าของพวกเขาเป็นอย่างไร แต่ก็คือพยายามจะปักหลักอยู่ที่ไอดอลของตัวเองคนเดียวนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเข้าใจไอเดียของเขาเนาะ นี่เขาบอกว่าใน Super Chat ของดาราดังนะคะ ก็มีการตรวจสอบอันดับทุกวันด้วย มีฐานข้อมูลเนาะที่จีนเขาใช้ AI หมดแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ อย่างเช่นเขายกตัวอย่างนะคะ แฟนคลับของหวังอี้ป๋อเคยทำ PPT ยาว 58 หน้า เพื่อพิสูจน์ว่า Ice Rain and Fire นะคะควรเป็น เขาเรียกว่าควรเป็นผลงานที่มีพระเอก 2 คน แฟนคลับของเสี่ยวจ้านนะคะ ก็พบว่าบทบาทของเสี่ยวจ้านในตัวอย่างของเรื่องไอ S Force นะคะ ถูกสงสัยว่าจะถูกลบไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้ ยังไงดีทำให้คือความคิดของกลุ่มแฟนคลับก็คือทำให้ศิลปินของเขาแบบซีนน้อยหรืออะไรแบบนี้ก็จะเริ่มพูดคุยกันอย่างแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีการเรียกร้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะณจุดนี้ก็คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรมการเชียร์ ที่แปลกแยกนะคะของเหล่าบรรดาแฟนคลับทำให้แบบก็อย่างที่บอกบางทีศิลปินไม่ได้มีเรื่องกัน แต่ว่ากลายเป็นแฟนคลับมีเรื่องกัน แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังจนทำให้ศิลปินก็ไม่สามารถจะขยับตัว แล้วก็ยิ้มให้กันได้เอาง่ายๆไม่ได้สิยิ้มไม่ได้เพราะเดี๋ยวแฟนคลับก็จะโกรธแล้วก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาอีกนะคะ ดังนั้นเขาก็บอกว่าโดยทั่วไปแล้วไอ้มะเร็งอันดับเนี่ยคือมะเร็งบิวเนี่ยนะคะมันก็เป็นผลผลิตของการแสวงหากำไรหาเงินทองในอุตสาหกรรมนะคะบันเทิงในปัจจุบันเกมนะคะอำนาจพลังของดาราอิทธิพลของดาราแล้วก็การแยกตัวนะคะของเศรษฐกิจที่มีแฟนคลับเป็นตัวหมุนไปด้วย เพราะว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ก็แบบสนับสนุนศิลปินเนาะก็พร้อมจะจ่ายเอาง่ายๆค่ะ ทีมนักแสดงเองก็ต่อสู้กันแบบลับๆก็มีนะคะแล้วก็โปรดิวเซอร์เองก็ถูกบังคับให้แบบต้องมีความประนีประนอม แล้วก็ต้องพูดคุยกับนายทุนเนี่ยให้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาก็คือมีความสามารถในการผลิต แต่ว่าเรื่องเงินมันก็ต้องหาไงก็ต้องโยงไปที่ป้าอีเจิ้งของพวกเราอีกนะคะป้าอีเจิ้งไม่ใช่ของพวกเราละตอนนี้สร้างเรื่องเยอะป้าอีเจิ้งจอมโวยวายนะคะป้า <laughs> นั่นเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ไงแล้วก็บางเรื่องบริษัทเขาก็แบบลงทุนไปด้วย แต่อาจจะเป็นแบบประมาณ 20% แล้วมี investor จากข้างนอก 80% เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลือกได้คนเดียวว่า you จะเอาพระเอกหรือนางเอกของค่าย you มาลง ก็อย่างที่บอกแล้ว investor เขาอยากจะให้ใครมาเป็นพระเอกหรือนางเอกมันก็ต้องคนหนึ่ง มันก็ต้องเจอกันนะคะใครใครเงินหนาก็เสียงใหญ่นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นแบบผู้จัดก็ตามนะคะ ไม่เกี่ยวค่ะ มันเกี่ยวที่เงินเพื่อนๆเอาละค่ะ จากนี้ไปนะคะ คนในวงการที่นิ่งสงบก็ได้เริ่มดำเนินการ เช่น ต้องมีการสร้างเครดิตนะคะ เปิดเรื่องแล้วก็ต้องหา เขาเรียกว่าหาวิธีการที่จะ soft เหล่าบรรดาแฟนให้ได้ ก็คือต้องจัดแบบชื่อของนักแสดงตามบทบาทนะคะ อย่างเช่นคุณหยางมี่เองก็เคยแบบโพสต์ลงหวยป๋อเนาะก็บอกประมาณบอกแฟนๆนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มของเธอบอกว่าสิ่งที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักแสดงได้คือบทที่ดีนะ บทบาทที่ดี คู่หูที่ดี แล้วก็ทีมที่ดี หน้าที่หลักของนักแสดงคือการแบบว่าตีบทบาทนั้นให้แตกแล้วก็บทบาทแต่ละบทบาทก็มีที่เป็นของตัวเอง แล้วก็แต่ละบทบาทก็มีความหมายเป็นของตัวเองด้วย ในยุคนี้เนี่ยทองคำนะคะคือหมายถึงผู้ที่เก่งเนี่ยก็จะไม่มีวันที่จะถูกปกปิดเอาไว้ได้ และลำดับของตัวอักษรอันดับก็ควรหลีกทางให้กับบทบาทนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหยางมี่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าควรจะแบบดูที่ว่าบทของใครที่มันแบบเป็นเขาเรียกอะไรผู้รับผิดชอบไปทางด้านของญี่ปุ่นเนาะผู้ที่แบบมีบทนะคะที่เข้มแข็งของเรื่องก็ควรที่จะแบบขึ้นชื่อก่อนอะไรประมาณนี้มันเป็นความหมายแฝงที่คุณหยางมี่เธอก็โพสต์ได้ดีทีเดียวนะคะเอาละค่ะ ในงานลื่นเริงนะคะ แห่งการที่มีเรื่องราวของมะเร็งบิวมะเร็งอันดับนี้อยู่ค่ะ ศิลปินนักแสดงตัวจริงนะคะก็อาจจะไม่ได้มีฐานแฟนคลับที่เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วโอ้ถ้าใช้หลักการนี้ก็คือนักแสดงท่านนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มีชื่อเป็นคนที่หนึ่งไม่มีโอกาสได้เป็นบิวหนึ่งเลยนะคะ ก็เขาก็สรุปนะคะ ปิดเนื้อหาของบทความนี้ด้วยการที่บอกว่าถ้ามันยังคงเป็นเรื่องราวที่มีข้อถกเถียงเยอะเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาของความไม่สงบบนโลกออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีหน่วยงานของรัฐที่เข้ามา แล้วก็มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าในตอนนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดที่ชัดเจนนะคะ ก็นี่แหละ พอตั้งโปรเจกต์ใหม่แต่ละทีก็มีปัญหากันทุกโปรเจกต์เลยในตอนนี้นะคะอ่ะพวกเราก็รอติดตามนะคะ ข้อมูลข่าวสารแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็อัปเดตเนาะเดี๋ยวแอดวานมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ก็ดีนะที่จีนเขาก็ปกติแล้วถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรืออะไรที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งแปลกแยกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เจอกันจริงๆ เผชิญหน้า face to face หรือว่าแบบโลกอินเทอร์เน็ตที่แบบไม่เจอหน้ากันอะไรแบบนี้ทางจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะเพื่อนๆคนเขาเยอะไง1,600 ล้านกว่าคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี วิธีการที่จะระงับความโต้แย้ง เดี๋ยวก็น่าจะมีเรื่องราวที่เป็นกฎของรัฐออกมาเนาะก็เดี๋ยวเรารอแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ให้เขาทะเลาะกันช้ำๆไปก่อน แล้วก็แฟนคลับเองก็ เราก็ไม่ห้ามเขาหรอกแล้วแต่นะคะ เราไม่เข้าใจหัวใจของแฟนคลับสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราดูหมด เราก็ชอบเราก็ดูไปตามเนื้อผ้า แล้วก็ดาราท่านใด หน้าตาดีน่ารักหล่อเหลาเราก็ชอบของเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยไม่เข้าใจคำว่าหัวใจของแฟนคลับสักเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ